ได้ว่าตอนเด็กๆไม่เคยได้กินข้าวกับแม่เลย เพราะว่าเป็นคนจนระดับต้องพลัดถิ่น แม่ก็ต้องไปทำงานต่างถิ่น เราก็เรียนหนังสือจบแค่ประถม แล้วก็เข้ากรุงเทพ พอเข้ากรุงเทพแม่ถึงเวลาเขาก็กลับบ้าน แต่ไม่มีบ้านอยู่จ้ะทุกคน เมื่อไม่มีบ้านอยู่เราก็ทำงาน หาเงินเก็บเงินส่งไปให้แม่ แม่ก็เริ่มสร้างบ้าน ได้บ้าน น้องๆก็โตได้บ้านมาเป็นเป็นของตัวเองเนาะ แล้วทีนี้พ่อก็มาทำงาน พ่อก็มีเงินก็ส่งกลับบ้าน ต่างคนต่างส่งกลับบ้าน ก็แม่ก็อยู่บ้านสร้างบ้าน แล้วทีนี้เรากับแม่นี่แทบจะไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะตอนเด็กๆนะ พอเรามาอยู่นอกบ้านก็เจอรักสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง แล้วเมื่อเราสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง เราก็ส่งเสียแม่ก็ส่งเสียเป็นเงินน่ะนะคะทุกคน แล้วหลังจากว่าแม่ตั้งตัวได้แล้วเราก็เลี้ยงลูกของตัวเอง ลูกก็เรียนหนังสือตอนนั้นก็ไม่ได้ส่งเสียทั้งหมดเนาะ ลูกเราก็เรียนหนังสือเราก็หยุดการส่งเขาก็พยุงตัวเองได้ หลังจากผ่านมาหลายปีนะคะทุกคน ตอนนั้นแม่เราอายุ สี่สิบห้าสิบ ปีก็เป็นแม่ค้าขายของ ก็มีเงินเหลือเก็บเล็กผสมน้อย สร้างสวนยางได้ ทีนี้พออายุมากขึ้น ปัจจุบันนี้แหละ แม่เราก็แปดสิบกว่าปีแล้ว ก็มีญาติผู้ใหญ่ทางพ่อเข้ามาตีสนิท มาหลอกเอาเงินไปลงทุน เงินหมดเลยค่ะทุกคนจ้าที่หามาได้ชีวิตพลิกผัน จากหน้ามือเป็นหลังมือ ปัจจุบันนี้พ่อป่วยเนาะ แม่เราก็สติไม่ค่อยดีเกิดจากที่ว่าเอาเงินไปลงทุนนะ ทีนี้เราก็ไม่เคยได้กินข้าวกับแม่จริงๆจังๆเลยนะ มีโอกาสก็ได้พามากินข้าว แล้วก็มาย้อนดูอดีตว่าทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนี้เนาะ ทั้งที่แม่เราก็จะมีชีวิตที่ดี แต่กลับเป็นสติสตางค์ไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าเราลำบากมาก แต่เกิดมาคิดว่าจะมาสบาย แต่พอเริ่มจะสบายมันก็มีอะไรเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตมันพลิกผัน ตอนนี้พ่อก็ยังไม่แข็งแรง น้องก็ดูแลพ่อ เราก็เลยดูแลแม่ เราเอาแม่มาอยู่ด้วยที่สงขลานะคะ ที่จังหวัดสงขลา พ่อเราก็อยู่จังหวัดอุบล น้องสาวดูแลก็โทรคุยกันว่าเป็นอย่างไร อาการก็เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ป่วย เพราะว่าด้วยอายุด้วย ทีนี้เรื่องกับข้าวเนาะ แม่เราก็จะเป็นคนชอบทำกับข้าว แต่อย่างที่บอกไปว่าตอนเด็กๆเราไม่เคยกินฝีมือเขานะ แทบจะไม่เคยได้กินเนาะ มันก็เลยเหมือนกับว่ารสชาติมันไม่ถูกปากอะทุกคนนะ เราก็กินกับข้าวเขาไม่ค่อยอร่อยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้เขาก็ชอบทำกับข้าวเยอะๆ บางทีเขากินคนเดียวใช่ไหม อยู่กับเราของมันก็แพง บางทีเขาซื้อทีหนึ่งไปตลาดทีหนึ่งก็จ่าย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วก็บอกแม่อย่าซื้อเยอะแต่แม่กินไม่หมด และทีนี้ความเป็นเด็กของเขาอะนะ ความคิดของเขาอะนะคะ คิดเหมือนเด็กอะเนาะ พออายุแปดสิบเนี่ย เขาก็จะบอกไม่เป็นไรหรอกตั้งตู้เย็น เมื่อตั้งตู้เย็นบางทีมันก็หลายวัน แล้วก็ต้องมาเททิ้งเนาะ ชีวิตมันก็อยู่แบบนี้นะวันๆเนาะ เราก็ช่วงนี้ก็ ไม่ได้ทำงานเป็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอัน ก่อนหน้านั้นเราก็ทำสวน ขุดบ่อเลี้ยงปลาคิดว่าจะเลี้ยงปลาแล้วให้พ่อมาอยู่ดูแลช่วยอ่าช่วยได้อะไรประมาณนั้นแล้วเราจะได้อยู่ด้วยกัน แล้วพ่อก็มาล้ม เป็นคนป่วยติดเตียงไป ทีนี้แม่ก็มาสมาธิสั้น มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เริ่มต้นใหม่ทำอะไรก็ไม่ถูกนะตอนนี้ ก็กินบุญเก่ากินเงินเก่าที่เก็บมา ก็ไม่รู้ว่าจะกินไปได้แค่ไหน แล้วมันจะเหลือเมื่อไหร่ จะฟื้นตัวก็ยังไม่รู้เนาะอ่ามันมันมันจะเหลือเก็บอีกได้ตอนไหนอะไรประมาณนั้นเนาะเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย ก็คาดว่า อ่า คาดว่าในอนาคตจะลองทำอาหารขายดูนะเป็นคนชอบ เพราะว่าเราก็พาแม่เที่ยวกินหลาย ๆ ที่ก็เกิดความชอบที่อยากจะทำอาหารค่ะทุกคนก็ลองลุ้นเนาะว่าเราจะสำเร็จไหม คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเผื่อเป็นแนวทางในการคิดนะคะทุกคนยังไงก็คือพ่อแม่เรามันก็ต้องดูแลกันต่อไปอะไรที่มันหมดไปก็ ยอมรับยอม ปรับเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ตอนนี้เราก็สู้เต็มที่หวัง